An ally has been defeated. You have
โดนโกงอีกแล้ว ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง เราขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เพจรับซื้อราคารหัสเกม ROV มีผู้ติดตามกว่า 100,000 คน ทั้งเพจมีเครดิตที่ดี ไม่มีโกง ปลอดภัยแน่นอน 100% เพจแอดมินต้น TP7 เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV มีรหัสให้เลือกมากมาย สนใจเข้าไปดูในเพจได้นะครับ เริ่มต้นเพียง 50 บาท มี rank คอนถูกๆเยอะ สนใจซื้อ ID ทักไปที่เพจได้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ที่ใต้คลิปนะครับ
Never turn your back on a demon.
โอเค สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ทุกคนในช่อง One Day นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปให้เพื่อนด้วย ขอบคุณครับ เดี๋ยวนี้มาดูรีวิวสกินของ Natalya สกินใหม่กันนะ ก็เพิ่งเข้ามาวันนี้เลย ก็เป็นสกินที่สวยมากเลยนะ ใครสนใจก็ไปหาซื้อกันได้นะครับ ในราคาเพียง 290 คูปอง หรือถ้าใครอยากลุ้นอยากตื่นเต้นก็ไปสุ่มกันได้นะครับ กล่องละ 9 คูปองเท่านั้น โอเคครับ ก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเข้าไปดูกันเลย
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
โอเคครับ ก็เข้ามาในตัวเกมกันเนาะ มาดูรีวิวสกินนี้ของ Natalya กัน ก็ไม่เล่น Natalya มานานแล้ว ก็เห็นสกินใหม่มาต้องมาลองกันหน่อย
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
<laughs> ก็เราก็ทำคลิปรีวิวไว้ในช่องแล้วเนาะ ก็ถ้าจะซื้อก็ 290 คูปอง แต่ถ้าอยากสุ่มก็กล่องละ 9 คูปองเนาะ ใครสนใจก็ลองไปสุ่มหากันได้นะ เผื่อได้สกินในราคาที่ถูกกว่า 290 ก็คือจะโชคดีมากๆเลย โดยปกติแล้ว Natalya เป็นตัวที่ burst damage ค่อนข้างแรงนะ แต่เราก็ไม่ได้เล่นมานานแล้วจริงๆ <laughs> ก็อาจจะยิงมั่วๆหน่อย จำได้ว่า skill 2มันจะทำให้ stun ด้วย แล้วก็ skill 1ก็คือ damage ค่อนข้างแรงนะ ถ้าโดนครบ 5 ลูกอะแรงเลยแหละ
I'm in charge now.
โอเคเดี๋ยวมาแย่ง buff อันนี้กัน เดี๋ยวเรากันให้ เป็นรปภ รปภ 1 เฮ้ยเฮ้ยเพนจะเข้ามา เอ้ยเป็นไง นี่ถ้าโดนครบ 5 ลูกก็ เกือบครึ่งรอบเหมือนกันนะเมื่อกี้ แรงอยู่นะสำหรับตัว Natalya ค่อยๆได้เล่นไปแล้วกันเนาะ ก็สำหรับเกมนี้ sup เป็นลูอี้เนาะ ก็ไม่ค่อยเห็นคนเล่นลูอี้เท่าไหร่ ก็เป็นเกมที่ อุ้ย skill นี้สวยนะ เป็นท่ากระต่ายเนาะ เป็นแบบเรียกว่าอะไรอะข้างหลังของ Natalya เป็นกระต่าย อุ้ย อีกนิดเดียวเอง เสียดายจัง เฮ้ยเฮ้ย อย่าเข้ามานะ เออ นี่แหละ โอ้ย อันนี้ โห เกือบตาย แรงมาก ถ้า burst damage ดีๆ แรงแรงมากๆเลยนะเนี่ย โอเค คือ ชึบ โอ้ยหมดแล้วอะแค่เลเวล3เองอะสามารถเคลียร์ creep ได้ภายใน2 skill โคตรโหโคตรแรง แรงมาก โอเค เราคิดดีคิดไม่ดีเนี่ย เอาโห first ไปแล้วแล้วเกมนี้ ลางเริ่มไม่ค่อยดีละ เดี๋ยวไปบนไปบน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอด้วย เยี่ยมลูอี้ลูอี้คิว โคตรโหดลูอี้เกมนี้โหดมาก โอเค เยี่ยม ได้คาเฟนี่แล้วจ้า เฮ้ยอะไร นี่แน่เฮ้ยนี่เดียวเอง นี่เนี่ยอุ้ย อุ้ยพลาดอ่ะ โอ้โห เก่งจังอ่ะ เสียดายอ่ะ โอ้ย เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่ โอเคสอง skill เคลียร์ creep หมด โคตรแรงนะ Natalya แรงมาก เดี๋ยวกลับไป creep กลางก่อน กลาง creep จะชนละ เราจะวิ่งมาทันไหมเนี่ย หรือ creep หมดก่อน creep หมดก่อน มาไม่ทันอ่ะ โอเค มา ฮึบ skill หนึ่งเอ้ย skill สอง skill หนึ่งหมดเป็นไงสอง skill หมดยังโหด โหดจริง หรือเป็นเพราะว่าเป็น skin ใหม่เลยแบบมันเลยแรงเป็นพิเศษเฮ้ย <laughs> ใช่ไหมไม่ใช่ อุ้ยนิดเดียวเอง โอ้โหนิดเดียวจริงๆ เสียดายอ่ะ เฮ้ยเพนอีกแล้วอุ้ยนี่พอเพนในล่างนั้นมันตีไม่ได้อ่ะเอาเพนเรากับเพนเขา เฮ้ย เยี่ยมทำไมเราไม่โดน <laughs> เสียดายจัง เก็บ kill ไม่ได้เลย โอเค เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย มา ซุบซุบ นี่เนี่ย เดี๋ยวไปลาดเขาปล่อยให้เขาคิวไปแล้วเราเคลียร์ creep กลาง โอ้โห เจอนาคอสอีก แย่แล้วชีวิต นาคอสตัวค่อนข้างพิ้วเลยนะ เออ เราเล่นไม่พิ้วสิประเด็น โอ๊ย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 มาแล้วมาแล้วมาช่วยแล้ว โอ้ยมาไม่ทันอ่ะ นี่เนี่ย โอ้ย โอเค เฮ้ยเหนื่อยเลย โอ้ยโอ้ยบวกกันเนาะบวกกันเนาะ เออ อย่างน้อยเราก็เคลียร์ให้อาญาไม่เข้าไปได้ ใครๆก็กลัวดวงวิญญาณ5ดวงของเรา จริงค่อนข้างบางนะฝั่งนั้นไม่ค่อยมีใครเล่นแทงเนาะรู้สึกว่าตั้งแต่ขึ้นมาแรงอะไรนะลืมชื่อละ แรงคอนปะทุกคนรู้สึกว่าคนแบบ เล่นรู้สึกว่าแทงไม่ค่อยมีคนเล่นในโหมดทั่วไปเนาะไม่เกี่ยวกับคอนหรอกนะว่าโหมดทั่วไปก็เนาะอุ้ยโอ้ย โอ้สงสารนะลุย คือไม่มี skill ไม่ใช่หรอกให้มี skill ก็อยาก จัดการให้อยู่ เฮ้ย เมนนะ โคตรโหด มา ให้ได้ Boomstick ก่อนนะเดี๋ยวจะแสดงความโหดของ Natalya ให้ดู ขอให้ได้ Boomstick ก่อนเถอะ ว้ากลัวกลัว กลัว นี่แหละอุ้ยไม่โดนแค่โดน5ลูกเมื่อกี้นะ แกเสร็จฉันแน่ฮือ โอเคไป เฮ้ย5-5เฮ้ยคิวเท่าแฮะเอาเว้ย เกมสูสีอยู่นะ เมื่อกี้ลูอี้อ่ะใช้ skill ไปไงแล้ว skill มันทำให้ผลักไปก็คือเราพลาด skill อุ้ย แอะแอะแอะจะเข้ามาละสิ ไม่ให้หรอกเอ้ย ทำไมหนีอีกแล้วโอ้ยเหนื่อย เหนื่อยจริงฮึบ วิ่ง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 เฮ้ยอุ้ยโหดโหดเกินโหดมาก ยังไงดี เฮ้ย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  อุ้ยไม่ตาย อุ้ยนิดเดียวเองโอเคลูอี้ลาดได้ดี ช็อตลูอี้ดีมาก ต้องชื่นชมต้องชื่นชม อุ้ยนิดเดียวเองฟอร์เรนเกือบตายแล้วว่าเมื่อกี้แบบ เกือบเต็มเซตแล้วนะน่ะ โอเคไป ฮึบฮึบฮึบ โอเคให้ลูอี้ไปก่อนเดี๋ยวเรา ไงดี แลนกลางก็ได้ไปด้วยรอด้วยรอเราด้วย <laughs> วิ่งมาแล้ว โอ้โหนะขอเนี้ยโคตรเบื่อเลยอะล้วงเก่งกันจังขยันล้วงนะพวกเราเนี่ย <laughs> ฝั่งนั้นอะแต่ละตัวดูเพนอย่างเงี้ยหน้าคอสอย่างเงี้ยล้วงกันจังเลย โอ้ย โอ้ย mage ก็เล่นลำบากสิอย่างเงี้ย <laughs> mage เล่นลำบากจริงนะเดินล้วงบ่อยขนาดนี้ โอ้ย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 ฟอร์เรนอีกโอ้โหชีวิตน่ากลัวมาก โอ้โหโอ้โห นี่อาเลนใจเย็นใจเย็นเด้อใจเย็น เฮ้ยโหดเกิน โหดเกิน โหดเกิน โหดมาก โหดเกินไปโอ้โห เหนื่อยเลย ฟอร์เรนโหดมาก นะรอบนี้เอาใหม่เฮ้ยมาออกมา โอ้โหโอ้โหโคตรโหดเลยฟอร์เรนโหดมากเลยอะ แย่แล้วเกมนี้จะชนะไหมเนี่ย <laughs> ฟอร์เรนโหดเกินฝั่งนั้นอะ เฮ้ยอุ้ยนิดเดียวเองมันเร็วอะ แหม อุ้ยไม่โดน เร็วจริง เข้าไม่ได้เลยอุ้ยไม่โดน อุ้ยลูเอียเข้าไปลูเอียเข้าไป อย่ารู้ว่าหิวแต่อย่า โอ้โหอย่าเข้าไป เสียดายไม่มีใครมาเอามีอะเพน ก็คือไปแล้วฟอร์เรนไปแล้ว นี่มีไหมมีไหมโอ้ยโอ้ย จะทันไหมเนี่ย หรือไม่ช่างเอาไงดีโอ้ยนาคอสนาคอสมาดิ โอ้ยนิดเดียวเองอะ โหเสียดายเลยเลือดน้อยมากนาคอสนิดเดียวเอง เยี่ยมถอยถอยถอยโอ้อีกฟอร์เรนไม่อยากเข้าใกล้มันเลยอะ มันโหดเกิน
Look at me.
เออวิ่ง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  เหนื่อย โหเจอฟอร์เรนไปเหนื่อยเลยอะเหงื่อตกเลยแบบโหดจริง โหดมากโอ้โหฟอร์เรนเงี้ยไม่อยากเข้าใกล้เลยเฮ้ย ยิ่งเป็นตัวบางๆอยู่นะ เฮ้ย โอ้โห ไป โอ้โห โอ้ยไม่รู้เลยฟอร์เรนอยู่ตรงไหนเนี่ย <laughs> Natalya ไม่ใช่ Natalya ชื่ออะไรนะอาญา แล้วมีย่าเหมือนกันเลยนะ เออแต่เราขี่หัวใครไม่ได้ เฮ้ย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 อุ้ยไปแล้วเอลซู ตัวทำเกมของเราไปซะแล้ว โอเคฮึบ โอเค นี่ไม่อยากเข้าใกล้มันเลยอ้า กลัวแฮะเอ้ยอ้าว ไม่ถึงอ่ะ เดี๋ยวต้องเอาสโลมาสักหน่อยละมั้ง ดูจากสภาพเกมแล้วไม่น่ารอด <laughs> ยากมาก ฮะ เฮ้ย เอาไงดีขอบัฟอุ้ยมันเรียกแล้วว่าเอาไงดีอะ ไปก็ได้ โอ้ ฮึบฮึบฮึบ เฮ้ double kill เก่งจังเอลสุ ฮึบโอเค โดนไหมเคลียร์เคลียร์ โอเคช่วยช่วยช่วย มันตีเลยเอา ยิงยิงยิง กูจะลาจังโอเคเยี่ยม โอ้โหสูสีพอสมควรนะเกมนี้จะชนะไหมเนี่ยเกมนี้โอ้ยลุ้น ลุ้นมาก เอาไงต่อดีโอ้ยลึกไปลึกไปลูอี้ลึกไป ลูอี้ใจเย็นเย็นเด้อ ลูอี้ใจเย็นเนอ เนี่ยฟอร์เรนเนี่ยแยะเป็นอะไรกับฉันเนี่ยฟอร์เรน เออเยี่ยม เออเยี่ยมมีคนรัด อะไรดีแล้วเขาให้มาช่วยเรายิ่งตัวบางๆอยู่ อุ้ย เกือบตายแน่อีกนิดเดียวเองโอ้ย อีกนิดเดียวเอง อีนี่เด้ โอเค ก็ที่จริงเราไม่ได้เล่น mage เราเล่นเป็น sup <laughs> kill ได้น้อยมากเลยตอนนี้เป็น sup แล้ว แข่งกับลูอี้ เยี่ยมโอเค โอ้ โห นั่นคือเขาแข่งความเร็วกันใช่ไหมความเร็วในการพุ่งหาศัตรูเขาพุ่งกันเก่งมากเลยอ่ะโอ้ เราเป็น mage ตัวนิ่งๆก็คือทำอะไรไม่ค่อยได้โอ้ยมาอีกแล้วน่ากลัวสุดๆไปเลย เออ โอ้ยนิดเดียวเอง นิดเอ้ยนิดเดียว นิดเดียว <laughs> ทำไมเราคิวไม่ได้เลยนะมันเหลือแบบอีกนิดอีกนิดตลอดเลยอีกนิดอีกนิดอย่างเงี้ย เหนื่อยมาก แหมไม่รู้เลยอยู่ตรงนั้นอุ้ย พลาดอีกแล้วเสียดายมากไม่เป็นไรเอาไหม อุ้ย อุ้ยอีกแล้วนาคอสนาคอสเพื่อนยาก โหแค่รักษาตัวเองไม่ให้โดนคิวก็ยากแล้วเนี่ยจริง โอเคเดี๋ยวเราตีป้อมยาวๆเลย โอ้ยอุ้ยเฮียแล้วเฮียแล้ว เชดลูอี้วางดีมากเฮ้ยแล้วก็วางกลับไปด้วย สุดยอด โห นี่มันเทคนิคแบบสุดยอดปรมาจารย์ สุดมาก เฮ้ยประทับใจช็อตเมื่อกี้จังเลย ดีอะลูอี้เก่งจริงนะแต่เราไม่เคยวางอย่างนี้ได้หรอกนะแต่ลูอี้คนนี้เล่นเก่งจริงอะสุดยอดสุดยอด
ฝากดู buff ฟ้า
เออ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
อุ้ย ได้ครับได้ครับคอยดูนะครับ เฮ้ย เฮ้ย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 
Shut down.
อ่า โหนาคอสเข้ามาใกล้รู้เลย คิดถึงเราละสิเข้ามาใกล้เชียว เออ โอเคเราไปก็ได้หมายถึงว่า อีหุยคิดว่าจะไม่รอดแล้วรอดด้วยรอดด้วยหูหู ไม่คิดว่าจะรอดจริง โดนล้วงยับยับเลยอะโอเค เดี๋ยว เหนื่อย
Look at me.
เหนื่อยจริง
I'm in charge now.
เดี๋ยวต้อง ออกกระทาน้ำแข็งก่อนเนาะเดี๋ยวไม่รอด เฮ้ยเฮ้ย
An ally has been defeated.
เฮ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย เชดเอลสุยังเจ๋งอะ
Legendary!
จริง เรานี่เทียบไม่ติดเลยจริงเดี๋ยวขอ buff ขอบู buff กัน buff แล้วนะเดี๋ยวนี้ mana ก็คือมีเยอะพอสมควรแล้ว ก็น่าจะพอไปไหวไปพอไปวัดไปวาได้ <laughs> ไปวัดไปวาไปทำไม
ระวัง Dark Slayer ให้ที
โอ้ยเหนื่อยจังเฮ้ยแน่ โอเคได้กระทาน้ำแข็งมาแล้ว เดี๋ยวออกเป็นอันนี้ดีไหมเพราะว่ารู้สึกว่าเวลาโจมตีไปเลือดศัตรูจะเหลือนิดๆตลอดเลยอะ น่าจะพอ burn ได้สักนิดสักหน่อย เออ เฮ้ย เหนื่อยจัง <laughs> เมื่อไหร่จะชนะ โอ้ย
ระวัง Dark Slayer ให้ที
เหนื่อยจัง โอ้ยเฮ้ยนาคอจะเข้ามาเปล่า อุตส่าห์เอ้ยไม่โดนนะอุตส่าห์เล็งตั้งนาน <laughs> ดูดิไม่คุ้มกับใครคุ้มกับที่ยืนเล็งเมื่อกี้เลยโอเคเดี๋ยวช่วย ช่วยด้านหลังได้ไหมกลัวลาด
Enemy onslaught.
เดี๋ยวป่าไม่เกิด โอเคไม่ละ
Enemy double kill.
เอาเปล่าเลย เฮ้ย เฮ้ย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 นาคอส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 เฮ้ยเนี่ยมันเหลือเลือดนิดๆตลอดเลยอ่ะ
Been destroyed.
เสียดายอ่ะ ดูแล้วก็คือจับไม่ได้แล้วนะ โอ้ยโหดไปแล้ว โหดไปแล้วอย่าเข้ามา โอ้ย เก็บหมดเลยอะ
Has been destroyed.
เก่งเกินฟอร์เรนพูดกับอาญาคือโคตรโหดโอ้ย โอเคมารอบนี้เอาใหม่โคตรเหนื่อยเลยอะเกมเนี้ยมันตัวมันผิวเกิน มารีวิวตอนที่แบบว่าสู้กับตัวผิวๆอย่างงี้ก็ไม่ไหวนะเราก็ไม่ได้ผิวขนาดนั้นนะ เออปล่อยไปเฮ้ยโดนไหมโดนมั้ง
An enemy has been defeated.
โดนแหละ มันแตกออกมาแล้วนี่ เอออุ้ย
Legendary.
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
Enemy double kill.
อุ้ยโหดเกิน เรายอมได้ไหม
Enemy triple kill.
เออ โห ต้องลุม5 คนอ่ะกว่าจะคิวฟอร์เรนได้โคตรโหด ต้องลุมอ่ะนั่นแหละทุบอาญาไปเลย อาญาตัวดีเลยน่ะ โอ้ยไปคนละเพจไม่เป็นไรเอาใหม่ เฮ้ยเดี๋ยวใกล้ออกอันนี้ได้ละ เฮ้ยอย่างเหนื่อยเลยคิวไม่ค่อยได้เลยโอ้โหลูอี้เรียกแล้วอะมีใครไปบ้างเราไปบ้างดีไหม ไปบ้างก็ได้ ไปปากองกำลังมาแล้วกำลังเสริม ไม่รู้มาเสริมอะไร <laughs> โอ้ยโอ้โหฟอร์เรนเนี่ยเปิดมาเจอฟอร์เรนเลยเหรอโคตรเกินเนี่ย ดีนะได้ฟอร์ตี้โอเคหุยลูอี้วางดีมากเกมนี้คือลูอี้เก่งมากจริงๆเขาวางได้จังหวะดีมากๆเลยอ่ะ เออสุดยอด
An ally has been defeated.
เออเก่ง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 จริงทีมใช้ได้เลยเกมเนี้ย
An enemy has been defeated.
โอ้ยนาคอสหลบได้แล้วอ่ะโอ้ยเหนื่อยใจ เหนื่อยใจ
An ally has been defeated.
จริงๆโอเคไป วิ่ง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  รอเราด้วย <laughs> ดูกระต่ายน้องนี่น่ารักน้องเป็นน้องกระต่ายน้อง Natalya <laughs> วิ่ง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  วิ่งทึบ โอเคเดี๋ยวดันกลางตรงของเราเองเออเรียบร้อย โอเค เดี๋ยวเราต้องออกเป็นห้ามฟื้นฟูเนาะเพราะรู้สึกว่า mage ไม่ได้เอ้ยไม่ใช่ mage sup ไม่ได้ออกแล้วเราออกเอง <laughs> เป็น sup เองเดี๋ยวเราเป็น sup เองรู้สึกว่าไม่ได้ออกมั้งเพราะว่ารู้สึกว่าถ้ามาออกแล้วเลือดฟอร์เรนไม่น่าจะขึ้นเร็วขนาดนั้น หรือเราคิดไปเองไม่รู้เดี๋ยวค่อยมาดูทีหลังแล้วกันอุ้ยเข้าไฟแล้วเราจะดูของซะหน่อย
An enemy has been defeated.
เยี่ยม เกิน โอ้ยอีกนิดเดียวเอง
An ally has been defeated.
อุ้ย ยากอะ โอเค ห้ามฟื้นฟู เดี๋ยวใกล้ละอีกนิดนึง เฮ้ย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 
I'm in charge now.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปนู่นแล้ว รอฉันด้วยรอฉันด้วย อุ้ยโหดจริงอะนะโหดมากเฮ้ยได้คิวด้วย <laughs> โคตรโหดเลยอะฟอร์เรนอะ
Been defeated.
แล้วคือฟอร์เรนกับไอย่าคือ combo นรกมากเลยอะ คือแบบจัดการยากมาก โอ้ยอยากรีบจบเลยตีป้อมเลยไหมให้ mage ตีป้อมอีกแล้ว เอาละฉันจะตายเพราะตรงนี้แหละ
Destroyed a tower.
เอ อ ล่อซื้อล่อซื้อ Natalya ต้องแบบทำตัวแบบล่อซื้อแล้วก็ต้อง flick ออกมา โอ้ยเหนื่อยใช่ไหม
Your team has destroyed a tower.
เกมนี้เหนื่อยมากเลยอะแต่แบบสนุกดีอะชอบอะคือแบบเพื่อนเข้าทีมกันดีมาก อุ้ย เอาเราแย่แล้ว โอเค เรายอม
Enemy ultimate.
โอ้ย เหนื่อยจัง โอเค เดี๋ยวต้องพยายามซื้อตัดเลือดให้ได้เนาะ โอเค I'm back กลับมา แล้ว
In charge now.
อ๋อเดี๋ยว โอ้โห ดีนะ Dark เป็นฝั่งเรา แล้วเราไปเคลียร์ล่างให้ โห นาคอสเนี้ย พิวเกินพ่อคุณ จะพิวเกินไปไหน พิวเกินไปไหมฮะ ฮะ พิวเกินไปไหม เอาเดี๋ยวเคลียร์คลิปก่อน โอ้ย พิวเกินพ่อคุณ พิวขนาดนี้ เฮ้ย เหนื่อยเลย เอาละ โอ้ย จะชนะไหมเนี่ย มันแบบพลิกไปพลิกมาสุดๆไปเลยอะแล้วคือฟอร์เรนคือโหดมาก แล้วยิ่งแบบ combo Natalya เอ้ยกับ <laughs> Natalya กับอาญาคือโคตรโหดเลย เราจะรอดไหมในเกมนี้ อยากรีบจบเกมแล้วอะมันกดดันจัง โอเค ได้ตัดเลือดแล้ว น่าจะพอสู้กับฟอร์เรนไหว เดี๋ยว มันน่าขายทิ้งไหม เราว่าไม่น่าเอามาวันนั้นเนี่ย มันไม่ค่อยได้โดน damage เท่าไหร่ เฮ้ย เหนื่อย หรือควรซื้อเป็นอมตะ เอ้ย เดี๋ยวดูก่อนแล้วกันว่าจะจบเกมได้ไวไหม ถ้าจบเกมได้ก่อนก็คงแบบไม่ต้องซื้อหรอก <laughs> แต่ก็เหมือนใกล้จบแล้วนิดเดียวเองเนี่ย อีกนิดนึงก็3ป้อมแล้ว 3ป้อม นี่เมื่อกี้เห็น skill 1ปะ คือแบบข้างหลังมันสวยมากเลย เราชอบพื้นหลังมากเลย เนี่ย เออ สวยมากแล้วคือตอนที่แบบยิงออกมาว่าหูกระต่ายมันกระดิกด้วย ถ้าลองสังเกตดีๆ เอ้ยมันน่ารักนะ
Your team has destroyed a tower.
ก็ เคลียร์ซะ3ป้อมเยี่ยมเอลสุ ตัวทำเกมของเราจริงๆอะ carry ฝั่งนั้นสุดยอดมาก
An ally has been defeated.
ฝั่งนั้นเหมือนแบบ mage เป็นอาญาปะ ไม่รู้สิ รู้สึก อุ้ย เจ็บไหมล่ะ เจ็บไหมล่ะ เอ้ย คาเฟนี่ เฮ้ย ได้ kill ด้วย เย้ ดีใจ อ้อย นิดนึง นิดเดียว โอเค ชนะแล้ว โหคิดว่าชนะ ตอนแรก แบบสูสีอยู่พอสมควรเลยนะ โอ้ย ทีมดี ทีมดี สุดยอด โอ้ย สนุกมากเกมนี้ โอ้ย ถึงเล่นแต่เช้าจนง่วงๆหน่อย <laughs> แต่ก็โอเคนะสำหรับเกมนี้ เอลซูเอาไปเลย MVP นายเก่งจริง เรายอมรับเลย โอเคครับ เอาไปคนละ1ไลค์ <laughs> นี่หมุนให้ดูสักรอบ สวยปะสวยปะชุดน้องสวยอยู่นะ โอเคครับ เอาไปคนละ1ไลค์ ทุกคนเก่งมากเลย โอเค มาดูพวกสกอร์กันเนาะว่าสำหรับเกมนี้เป็นยังไงเนาะ ก็ 8.1 เนาะ ก็ kill ไปได้ 3 ตาย 4 ก็ assist 11 อันนี้ก็ของก็ตามที่เขาแนะนำเลยนะ ไม่เรามีดัดแปลงช่วงท้ายนิดหน่อย ก็อันนี้สร้างความเสียหาย 21% ก็ค่อนข้างเยอะเนาะ รับความเสียหาย 15% ก็ลองเนาะ เป็นลองนิดนึง แล้วก็ teamfight 14 ครั้ง 43.8 ก็ถือว่าเยอะแล้วนะสำหรับเกมนี้ โอเคครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับใครที่สนใจสกินนี้ของ Natalya ก็ลองไปหาซื้อกันได้นะ290 คูปองเองก็ถ้าใครอยากได้ก็ซื้อเลย แต่ถ้าอยากลองแบบใช้โชคนิดนึงก็ลองเสี่ยงดูกล่องละ9คูปองอาจจะได้สกินในราคาถูกกว่า 290 ก็ได้นะ แต่ว่าเราไม่แนะนำให้สุ่มเท่าไหร่หรอกซื้อเถอะจริงๆ สกินสวยมาก โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับใครที่สนใจสกินนี้ก็ไปหาซื้อกันได้ ก็ฝากสปอนเซอร์ของเราด้วยนะ เพจแอดมินต้น TP7 เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV นะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปให้เพื่อนด้วย ขอบคุณครับ สุดท้ายนี้เล่นเกมเสร็จอย่าลืมนอนนะครับ ฝันดีนะ บาย